สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมตั้มทีวีนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ก็กลับมาเริ่มถ่ายคลิปอีกครั้งนะครับผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับผมก็รับงานมีงานเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้ก็ลงนานะครับเป็นฤดูการทำนานะครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมการสูบน้ำนะครับด้วยรถอีแต๊กนะครับผมของผม ใช้เป็นปั๊มหอยโข่งสามนิ้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะเอามาใช้เนี่ยครับเพราะว่ามันเสียมานานแล้วนะครับ ผมก็เลยถอดเมื่อวานถอดดูนะครับผม ถอดดูเสร็จแล้วอ่ามันมีเศษ ท่อ พี วี ซี ที่มันแตกนะครับ เข้าไปคาในใบพัดนะครับผม แล้วก็ ถอดแล้วก็ประกอบใหม่นะครับ เอาเคลียร์ของอันนี้ออกแล้วก็อัดจาระบีใหม่นะครับผม แล้วก็มาทดลองนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปชมกันเลยครับ ก่อนจะไปชมนะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปชมกันเลยครับ ครับผมตรงนี้ก็เป็นไฮนาที่เบิกใหม่นะครับ ตอนแรกมันเป็นป่านะผม ตรงนี้เบิกเป็นไฮนานะผมนี่นะครับ ก็ไม่ใหญ่นะครับ ผมประมาณงานหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นน้ำที่ไหลออกจากปั๊มหอยโข่งที่ผมใช้รถอีแท็กนะครับ สูบจาก ห้วยนะครับผม เป็นท่อขนาดสองนิ้วครึ่งนะครับผม ตัวนี้เป็นสองนิ้วครึ่งนะครับ สองนิ้วครึ่งแล้วก็ ผมลดมาจากสามนิ้วนะครับผมท่อออกจากปั๊มเลยมันเป็นปั๊มสามนิ้วนะครับ นี่ มันก็จะพุ่งประมาณนี้นะครับรถอีแท็กก็เดินเบานะครับผม เดี๋ยวผมจะซื้อท่อมาต่อเพิ่มแล้วก็ให้มันไปถึงถนนนะครับผมเสร็จแล้วก็ให้มันไหลข้ามไปไปใส่อ่าล่องล่องห้วยนะครับผม ไปใส่ล่องห้วยนะครับนี่ครับไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่เป็นรถอีแท็กนะครับผม ตรงนั้นผมสุมไฟเพื่อที่จะไล่ยุงนะครับผมบางทีนะครับแล้วก็จุดอ่า ต่อไม้ด้วยนะผมไล่ยุงด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะผม ตรงนี้ก็ระยะห่างจากปลายสายไปถึงรถอีแท็กก็อยู่ที่ประมาณห้า ห้าสิบเมตรนะครับผมประมาณห้าสิบเมตรได้ ครับ นี่นะครับตรงนี้ผมจุดสุมไฟนะครับ ตรงนี้เป็นท่อสองนิ้วครึ่งนะครับผม แต่ว่าจะมีท่อนหนึ่งที่เป็นสามนิ้วนะครับที่ออกจากปั๊มนะผม นี่ครับผม การดูด การดูดจากน้ำนะครับระยะ สี่สิบห้าองศานะผมความเฉียงนะครับสี่สิบห้าองศาได้ครับ ประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็ชันอยู่ที่สูงอยู่ที่ประมาณจากระดับน้ำขึ้นมาหาปั๊มนะครับผม ประมาณสิบเมตรได้นะครับผมจากระดับน้ำขึ้นมาหาปั๊มประมาณสิบเมตรได้นะครับ แล้วก็ น้ำออกเนี่ยอยู่ที่ สามนิ้วนะครับผม สามนิ้วนะครับ แล้วผมก็ มาต่อข้องอ ตัวนี้เป็นข้องอสามนิ้วนะครับสามนิ้วนะครับ แล้วก็มาสามนิ้วเห็นไหมสามนิ้วนะครับผมนี่สามนิ้ว ตัวนี้เป็นสองนิ้วครึ่งนะครับ สองนิ้วเป็นสองนิ้ว หนึ่งทับสองนะครับผม สองนิ้วครึ่งนะครับ มันตัวนี้มันเป็นหัวบานนะครับแล้วจะแล้วเอามาสุบเอามาเสียบเข้าสามนิ้วพอดีเลยครับผม สามนิ้วขนาดแปดสิบนะครับ พอดีเลยนะครับ นี่เสียบเข้าไปเลยไม่ต้องใช้ข้อต่อนะครับผม เสียบไว้เฉยๆนะครับแล้วก็จะเป็นสองนิ้วครึ่งยาวไปนู่นเลยนะครับผมถึงให้นาเลยนะผม ผมก็จะ ซื้อท่อมาต่อเพิ่มให้มันถึงถนนแล้วก็ข้ามไปใส่ร่องอ่า ร่องที่ผมเลี้ยงปลานะครับผมเพราะว่าใช้ บาดาลไม่ทันนะครับบางบางวันมันไม่มีแดดนะครับผมก็เลย ต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะครับผมบางวันไม่มีแดดเราก็ตัวนี้จะสูบได้ทั้งกลางวันทั้งคืนนะครับ เป็นเครื่องอ่ายันมานะครับผม ที เอฟ นะครับผมหนึ่งศูนย์ห้า แอล นะครับผมเจ้าพลังนะครับเจ้าพลังยันมาเจ้าพลัง นะครับ นี่ก็การติดตั้งนะครับผม หาที่อ่ายึด เป็นฐานที่แข็งแรงนะครับผมที่แข็งแรงนะครับตอกตะปู ล็อกเอานะครับผมล็อกกับปั๊มนะครับ นะครับ นี่ แค่นี้เองนะครับผมประมาณนี้ตัวนี้ผมใช้ขาตั้ง ตั้งเอาแล้วก็ ใช้ไม้ขั้นล้อนะครับผมดึงถอยเอานะครับ ก็แค่นี้การสูบก็เปิด ท่อเอเปิดฝา หม้อน้ำไว้ไว้เติมน้ำนะครับเวลามันร้อนมันแห้งนะครับผม โอเคครับ ให้ดู โอเคครับอ่าพอดีผมก็พาให้ดูแล้วนะครับผมว่า ขั้นตอนนะครับ ก็ติดตั้งไม่ยากนะครับผมตั้งไม่ยากนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่งใช้หัวกะโหลกแบบปิดนะครับผม ใช้หัวกะโหลกแบบปิดนะครับห้ามไม่ให้หัวกะโหลกรั่วเลยนะครับผมเวลาเราเติมน้ำล่อเข้าไปในสายสายดูดนะผม ก็คือต้องเช็คดูหัวกะโหลกด้วยนะครับ ไม่ให้หัวกะโหลกมันรั่วเลยนะครับผมแล้วก็พอเต็มเติมเต็มเสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่องก็ออกเลยนะครับผมไม่นานด้วยแป๊บเดียวนะครับ แต่ถ้ามันรั่วมันฟิวนะครับท่อดูดมันฟิวมันก็มีอากาศเข้าไปได้มันก็จะดูดไม่ขึ้นนะครับผมแค่นั้นเองถ้ามันไม่ขึ้นจะแสดงว่า ท่อมันรั่วนะครับ ครับคลิปนี้ก็ นำการติดตั้งนะครับนำการสูบน้ำนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ